ไปตลาดหนึ่งเลยแต่ไกลหน่อย เบรกไปย้ำนิดนึง
อันนี้เราขับรถอะไรอยู่นะช่างโหน่ง
อีสุ
KBZ C190 ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะน่าจะรหัสมันก็4190แต่เมื่อวานเห็นรุ่นเดียวกันกับรถอะเขาพูดอยู่ว่า KBZ
เหรออ๋อ
เมื่อวานเอาไป ซื้อของ แล้ว
ไปเลยซ้ายว่าง
รุ่นเดียวกันเนี่ยเขาบอกรุ่นเดียวกับรถอะอายุพอกับรถอะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนึงนะคะตอนที่เราเปิดห้องเครื่องให้ดูนะวันนี้เรามา test run ใช่ไหมช่างโหน่ง test run ไม่พูดถึงเรื่องความแรงดีกว่า test run ถึง
เฮ้ยมันก็วิ่งได้เนี่ย เหยียบมันได้แหละแล้วก็
เอาเยอะนี่นะเบานะ
4 เกียร์
อ๋อ
เนี่ย
<laughs>
วิ่งเป็นร้อยอ่ะร้อยกว่า
อ๋อ
แต่ไมล์เนี่ยขึ้น107 108อ่ะ <laughs> เรือนใหม่น่าจะมีปัญหา
คันนี้เราย้ำกันอีกครั้งนะเราฟิตเครื่องยนต์ overhaul เครื่องยนต์นะคะเก็บสายไฟนะคะทำสีห้องเครื่องนะคะครบชุดนะเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูห้องเครื่องกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราตัดภาพนะคะมาดูนะคะสำหรับ KBZ นะคะก่อนที่เราจะ present นะต้องบอกแบบนี้เลยว่าเราขออนุญาตนะคะร้านไก่นะคะ
แวะซื้อไก่ลูกน้องก่อน
แวะซื้อไก่ก่อนเหมาไปเลยนะคะทางโซนนู้นนะที่นี่ก็มาได้แยกเทศบาลเจ้าเจ็ดนะคะของ นี่ตรงข้ามกันกับปากทางอู่เลยนะอู่เข้าไปทางนู้นเลยนะคะต้องบอกเลยว่าอู่เข้าไปทางนู้นเลยนะมันอยู่ตรงกันข้ามกับปากทางเทศบาลเจ้าเจ็ดตรงนี้เลยนะคะอู่โหน่งดีเซลเข้าไปตรงข้ามแถบนู้นเลยเดี๋ยวเรามาดูรถนะคะ Isuzu C190 KBZ นะคะ แบบ นานแล้วเนาะคันนี้ต้องบอกเลยว่านานแล้ว
นานเพราะอะไรมันหายาก มันก็จับ
ฟิตเครื่องยนต์เก็บห้องเครื่อง
มันจับอะไรมันก็หักก็แตกหมด
อ๋อ
รักช่างโหน่งถึงไม่ค่อยได้อยากรับทำรถเก่ามากแต่ถ้าทำแล้วมันก็ติดมือช่างนี่แหละ
อ๋อนี่นะ
โอ้โหคอมแอร์ต้องสร้างใหม่หมด
ให้ดูกันเลยนะคะ
มันพังหมด วิบวับมาก
ตายวิบวับมากโอ้โหแสงแดดที่แบบว่า เข้าตาจริงๆนะนี่นะให้ดูทางด้านหน้าก่อนนี่เลยเป็นแบบนี้นะ ให้ดูเลยสำหรับ Isuzu นะคะ KBZ นะคะ C190 เดี๋ยว10 ล้อจะเอาไปกินเอาริมๆหน่อย
แอร์เย็นปกติ
แอร์ใช้งานได้ตามปกตินะช่างหน่งดูไก่มีตังจ่ายค่าไก่ปะน่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนไม่ได้เอามา
ลบ เดี๋ยวไปจ่ายไก่ก่อนนะคะตอนนี้ลูกค้าตายแล้วมีแต่แบงค์พันทั้งนั้นเลยช่างหน่งเอ้ย เดี๋ยวเราให้ดูรถกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ Isuzu นะคะ KBZ นะคะ C190 นะคะสเต็ปร้านหน่งดีเซลเก็บห้องเครื่อง
เดี๋ยวไปธนาคารในตลาดต่ออีก
อ๋อเดี๋ยวไปธนาคารในตลาดเอาคันนี้ไปเหรอ
ไปเอาคันนี้ไปเราต้องใช้จริงนี้ให้ได้ดิ
เดี๋ยวจ่ายตังค่าไก่ก่อน เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวไปยาวๆกันเลยนะคะสำหรับคลิปนะคะกล่องใส่แบตเตอรี่นะคะใหม่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันอีกทีนึงนะคะเนี่ย ให้เพื่อนๆได้ดูภายในกันเลยนะคะต้องบอกแบบนี้เลยว่า
แอร์เย็นนะ
แอร์เย็น
เกน้ำมันใช้ได้ เกร้อนใช้ได้ ใหม่ใช้ไม่ได้
<laughs> สำหรับคันนี้นะ
คืออันนี้ต้องสร้าง เดินสายไฟใหม่ <laughs> ด้วยไงทั้งคันเลยเพราะว่าสายไฟเก่ามันขาดหมดมันกรอบหมด นี้เราก็เลยต้องทำสายไฟใหม่แล้วก็แปลง
มันมีไม่กี่เส้นหรอกเรื่องสายไฟเนาะ
เป็นปั๊มกลมใช่แต่ว่ามันหาชุดฟิวพวกนี้ยากไงไอ้เรื่องไอ้มีกี่เส้นไม่เท่าไหร่แต่มันหาอะไรยาก
จุดฟิวทางด้านล่างแถบนั้นเลยนะ
เนี่ย ขับได้นะขับดี ขับดีนะช่วงล่างดี
อ๋อนี่เราขับรถKBZ นะซึ่งจะบอกเลยตอนนี้เลยว่ารถอายุมากกว่าเรา
โอ้เยอะกว่าเยอะดิ
เยอะกว่าเยอะ
ช่างโหน่งแค่30ต้นๆเอง
<laughs> รถคันนี้ต้องบอกเลยว่าอายุมากกว่าเราสองคนแน่นอนนะคะอันนี้เป็น Isuzu KBZ นะคะเดี๋ยวล็อกประตูก่อน
ไม่ต้องล็อกหรอกอันนี้เขาใช้ได้เนี่ยเขาโค้งได้เนี่ย
ไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่นะ
ไม่เลื่อยอ่ะดูควันข้างหลังไม่เลื่อยนะเนี่ยเหยียบอยู่ วิ่งดีวิ่งดี แต่ก็มีสี่เกียร์แหละแล้วเราเคย คือถ้ามันเป็นรถสายคลาสสิกเก็บเอาไว้ดูอะไรเงี้ยมันก็คือโอเคอะนะครับแต่ถ้าเราจะมา
มีคุณค่าทางจิตใจเนาะ
มีคุณค่าทางจิตใจแต่ถ้าเราจะมาเอาแบบเร็วหรือว่าก็ต้องอัปเกรดเครื่องยนต์ขึ้นมาใหม่อะไรแต่อันเนี้ยลูกค้าเขาอยากได้ประมาณนี้ใน clearance ประมาณนี้ก็โอเคละ
ก็จบพร้อมส่งงานนะลูกเดี๋ยวค้ามารับรถนะก็ดีอกดีใจกันไปนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะวันนี้ก็มาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า Isuzu KBZ นะคะ
C190
C190 นะถ้าพูด C ซีรีส์รถหรือ
ก
CC รถผิด็ ไปต้องขออภัยด้วย
FC หรือว่าลูกค้าคนไหนนะในลูกเพจคนไหนที่แบบว่าอยากทำนะก็คือพอทำได้นะแต่ว่า ขอให้ไม
ไม่รีบ่
รีบแต่ก็ไม่เรื่องมากนะเพราะว่ารถพวกนี้มันเก่าจริงๆแล้วก็ช่างโหน่งไม่ได้มีเวลาไปหาอุปกรณ์ควบของเขานะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวไป
ก็ ใช่เนาะ
ดูตรงลงอะไรวะธนาคารจริงๆไป
เดี๋ยวไปดูที่ธนาคารกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะไปวันนี้คลิปยาวๆกันไปเลยนะคะก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่ให้การยอมรับนะเดี๋ยวเราพาไปดูกันอีกเดี๋ยวตัดภาพไปดูกันอีกทีนึงนะคะเสร็จธุระแล้วนะคะจากธนาคารนะคะ กรุงศรีนะคะเราก็เดินต่อมาเลยนะคะก็จะบอกว่าวันนี้จะมา present ให้ดูก็คือว่า รถมันใช้งานได้จริงนะคะแล้วว่าเราก็ไปไหนตอนไหนของเราเราก็ใช้เนี่ยแอร์เย็นจริงๆแต่ถ้าแอร์เย็นไม่จริงเนี่ยค่ะก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าขับออกมาใช้ เกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันได้เลยนะคะตอนนี้ตาก็ขับนะช่างหนุ่มก็เป็นคนขับให้วันนี้นะคะก็เอาออกมาแซดในตลาดเสนานะคะ เดี๋ยวใครอยากดูห้องเครื่องอีกทีนะคะก็เราลงไปหลายคลิปแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะฝากติดตามเพจ Facebook นะคะนี่เลย ตลาดเสนาวันนี้เอา C190 นะคะ KBZ ออกมาแซดแล้วนะจ๊ะพร้อมส่งงานค่ะ สวัสดีค่ะ เอาจ้า มาลองรถนะจ๊ะ แต่ก็ไม่วาย ที่จะมาเจอประตูน้ำนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลย ก็นู่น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 เจอเพื่อนแล้ว ไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนะคะ ตรงนี้นะ ก็ ตกปลา เดี๋ยวเรียกมาหน่อย เรียกมาติดเครื่องหน่อย ตรงนี้นะคะ น้ำตอนนี้ก็ ปริมาณน้ำก็ยังไม่เยอะมากนะคะ ตรงนี้เป็นประตูน้ำ คลองผักไห่เจ้าเจ็ดนะคะ ตรงนี้นะ ระดับน้ำก็ยังประมาณนี้อยู่นะคะ ช่างนอง ติดเครื่องรถก่อน วันนี้เราเอา Isuzu KBZ มาดูกันนะคะ แต่ก็ต้องตามนะคะ นี่เลย ให้เดินมาทีนะคะ พามาลองรถที่ไรนะคะ เจอประตูน้ำแวะตลอดเลยนะคะ มันเป็นความชอบของคนแต่ละคนนะคะ ตอนนี้หมายดีมากนะคะ แถวนี้นะ น้ำท่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยต้องพูดแบบนี้เลยนะ ไม่รู้มันจะไหลไปอู่เมื่อไหร่นะ อ่ะ ก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงเนาะบ่ายโมงได้ อ่ะเดี๋ยวเราดูสำหรับห้องเครื่องนะคะ Isuzu KBZ กันอีกครั้งดูเอาเนี่ยเปิดให้ดูหน่อยไหนๆมาแล้วนะคะ
ดูอีกเหรอดูไหมดูเหรอ
ก็ฟิตเครื่องยนต์นะคะ overhaul เครื่องยนต์ขยับไซส์เครื่องยนต์นะคะ เก็บห้องเครื่องนะคะหม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากได้ความสวยความแรงแบบนี้นะคะ ติดต่อร้านโหน่งดีเซลได้แล้วเอาติดเครื่องโชว์หน่อย
หรือเปล่า
<laughs> จะพูดไม่ติดเปล่า อ่ะ น่าติดโจ๊ะเลยนะ
ดูหน้าด้วย
ของดี
ดูหน้าด้วย
ของดีมีคุณภาพนะคะ นี่เลยให้ดูกันชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะสำหรับ Isuzu KBZ นะคะ สวยแน่นอนการันตีนะคะพลานุภาพพลิกแผ่นดินแน่นอนโหน่งดีเซลแรงดีดีไม่มีทรยศสวัสดีค่ะ